สวัสดี วันนี้จะมา รีวิวของกัน อย่างเช่นเคยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะ ก็ฝนอาจจะตกนิดหนึ่งนะ อันนี้ค่ะ ซื้อต่อจากเพื่อนมา เพราะว่าเป็นของมือสองแบบตำหนิก็เยอะอยู่ ซื้อต่อเพื่อนมา5 บาท 5 บาทนะคะ เป็นคัพเค้ก เราจะไปเอาค่ะถุงของคัพเค้กมาใส่ให้ เราไม่ได้ขายนะคะ ไม่ขายแล้วเลิกขายแล้ว แบบขายไปว่าไม่มีคนซื้อไปขายที่โรงเรียนดีกว่า เพราะเขากลัวเราโกง นะคะ เป็นแบบ ปังแบบเป็นแบน อันนี้เพื่อนให้มานะคะ สโล เราบีบให้ดู นี่บีบอย่างนี้ดีกว่า สโลมากอันเนี้ย แบบบีบสกุชชี่จนนิ้วแดงแล้วอะ ต่อไปชอบมากๆ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นสุดท้ายกันเลย ค่ะ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น อะไร มีบราโดนั่นเองนะคะ ตำหนิก็อาจจะเยอะ แท็กเราจะแกะถุงออกนะคะ แป๊บนึง ค่ะ อันนี้เป็นไซส์จัมโบ้นะ ตำหนิ ซื้อต่อจากเพื่อนมา 150นะคะ ซื้อต่อจากเพื่อนมา เราบอกซื้อมาร้อยเอ้ย200เท่าไหร่ ไม่รู้ จมูก ตำหนิ ตำหนิ ไม่รู้สิเราชอบซื้อของมือสองมากกว่าของมือหนึ่ง มันจะถูกกว่าแล้วก็แบบ ตำหนิมีเยอะไป มีเยอะก็ไม่เป็นไร แต่มันก็เล่นได้เหมือนกันเปล่าวะ เออ เฮ้ยพูดเปล่าวะ ตั้งจมูก โอเค นี่นะ นี่นะ ข้างล่าง ตรงนี้เยอะมาก อ๋อ ข้างหลังมีนะคะ ข้าง อันนี้เป็นแท็ก ญี่ปุ่น เขาบอกว่าแท็กญี่ปุ่นไม่ใช่ของแท้นะคะ ไม่ใช่ของแท้ โฟกัสสิจ้ากล้อง เป็นแท็กของบราโด รักมาก โอเค เรามาดูความสโลว์ของมันกันนะคะ แป๊บนึง สโลว์มาก ดูบีบที่หู เหมือนในเนี่ย สโลว์มาก สโลว์นะ ก็มีอยู่ประมาณสักสองชิ้นที่สโลว์ โอเคสำหรับคลิปนี้เราไปกันนะบ๊ายบาย